สนับสนุนโดย น้ำยาบ้วนปากแปรงตองมาริโรส ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย ไม่แสบปาก ลมหายใจหอมสดชื่น
ครับแน่นอนครับเป็นประจำนะครับทุกๆวันอังคารครับมาติดตามความเคลื่อนไหวนะครับในแวดวงสินทรัพย์ดิจิทัลกันนะครับในช่วงของ Crypto Insight by Zipmex นะครับวันนี้พูดคุยกันนะครับกับคุณเอกครับเอกราชศรีศุภวิชากิจนะครับฝ่ายบริหารความเสี่ยงและฝ่ายวิจัยของ Zipmex ประเทศไทยคุณเอกสวัสดีคร
คัรับสวัสดีครับคุณไอครับ
บ ครับ
สวัสดีครับ
คุณเอกฮะไม่รอดนะฮะตลาดคริปโตเจอสงครามรัสเซียยูเครนเล่นงานร่วงหนักเลย
ครับ ใช่ครับ ผมนึกว่าวันคริสต์มาสซะอีก แดง
<laughs> แดงเดือดนะคุณเอก
<laughs> แดงแดงกันหมดเลยนะครับ แดงแดงกันเยอะมากๆนะ
ครับ
นะครับ จริงๆ เท่าที่เห็นก็คือว่าแดงทุก สินทรัพย์เสี่ยงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นก็ลงหนักลงมาหลายวันแล้วด้วยนะครับ
อืมตลาดหุ้นก็ลงหนัก ครับ
แล้วก็อย่างพวกหุ้นอเมริกากลุ่มพวก FANGMAN อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ตัวใหญ่ๆ หรือ Facebook พวกนี้ครับ Google เอ่อ เอ่อพวก Amazon อ่ะลงกันเยอะมากนะครับคริปโตก็ไม่พ้นนะครับ ยังไงก็ไม่พ้น เพราะว่าตอนนี้คริปโตถือเป็นสินทรัพย์เสี่ยงตัวหนึ่งที่กองทุนรวมแล้วก็นักลงทุนหลายคนเขาตีความว่า
ครับ อืม
มันเป็นสินทรัพย์เสี่ยงชนิดหนึ่ง ถ้าเกิดเหตุความกังวล การกดดันจากปัจจัยภายนอกอะไรเงี้ยก็มีโอกาสที่จะถูกเทขายก่อนนะครับก็ลองสังเกตว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงสัปดาห์นี้สิ่งที่ขึ้นได้ดีคือพวกทองคำพวกเนี้ยเขายังตีความว่าเป็น
อืม
safe haven อยู่
สินทรัพย์ปลอดภัย
ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นก็หลีกหนีไม่พ้นเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นปัจจัยเรื่องเกี่ยวกับพวกภาพ macro อะไรเงี้ยการเกิดสงครามต่างๆอย่างเหมือนวันนี้ก็มีข่าวว่าจะหึ่มๆกันเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยนะครับก็ก็ยังถูกกดดันอยู่พอสมควรเลยครับ
อืม ใช่ฮะ ครับดังนั้นแนวโน้มเทรนด์ตลอดทั้งสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงบ้างฮะ
จริงๆแนวโน้มเทรนตลอดทั้งสัปดาห์เนี่ยครับภาพใหญ่อะยังเป็นทิศทาง downtrend อยู่จริงๆเป็น downtrend มาสักสักระยะแล้วนะครับแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาในช่วงประมาณสักสอง week เนี่ยเหมือนจะมีข่าวดีกลับมาให้ใจชื้นก็ทั้งตลาดคริปโตด้วยแล้วก็ตลาดหุ้นไทยด้วยแล้วก็หุ้นต่างประเทศด้วยนะครับ
อืม
แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันอาจจะไม่สามารถหลีกหนีปัจจัยพื้นฐานของมันได้เพราะว่าหนึ่งเลยคริปโตก็ในในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมไปดูในส่วนของตัว
ครับ
revenue ของแต่ละแพลตฟอร์มอะเนาะ
อืม
ก็มีรายได้ที่ลดลงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะส่งผลต่อราคาเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้เนี่ยก็ต้องใช้ว่ามีความเสี่ยงที่มากขึ้นทั้งปัจจัยกดดันจากภายนอกแล้วก็ปัจจัยที่เป็นเกี่ยวกับตัวของรายเหรียญเองนะครับ
ครับ อืม ดังนั้นคือฟังแบบนี้แล้วตลาดยังเต็มไปด้วยปัจจัยเสี่ยงนะครับต้องปรับกลยุทธ์การลงทุนยังไงดีครับตอนนี้
จริงๆผมมองว่าถ้าเป็นในทิศทางที่ภาวะตลาดโดยภาพรวมนะครับยังเป็น
ครับ
downtrend หรือเป็นขาลงแบบนี้ครับเอาง่ายที่สุดเลยนะครับที่จะปลอดภัยสุดก็คือเราใช้วิธีการ
อืม
wait and see ก่อน
ครับ
ถ้าใครที่ยังไม่มีของนะสมมติมีแต่เงินสดรอซื้อเนี่ยจริงๆก็อาจจะต้องเอ่อนับนะครับหนึ่งถึงสิบในใจหรือหนึ่งถึงพันก็ได้นะครับแล้วก็แล้วก็อาจจะต้องอดทนรอหน่อยเพื่อรอจังหวะในเรื่องของ
อืม ครับ
market timing เนี่ยที่ดีที่สุดในในการที่จะเข้านะครับแต่ถ้าหากว่าเราสมมุติว่าเรามี
อืม
มีถือไว้บ้างแล้วก่อนหน้านี้นะครับถ้ายังถือไม่เยอะเนี่ยผมมองว่าตรงนี้ถือว่าลงมาค่อนข้างเยอะ
ครับ อืม
นะครับในเชิงของกลยุทธ์เองเนี่ยนะครับสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำก็คือว่าในช่วงตลาดขาลงแบบนี้เราไม่ไม่ควรที่จะทิ้งนะ
ครับ
แบบว่าละทิ้งเลิกดูอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่ต้องทำคือเราต้องทำการบ้านให้มากขึ้น
อืม
นะครับเพราะตอนที่มันขึ้นน่ะเราก็ มีความสุขนะครับเราเราก็ซื้อเพลินเลยแต่ตอนที่ตลาดขาลงแบบนี้การทำการบ้านให้เหนือกว่าการทำการบ้านที่ดีกว่าแล้วก็ละเอียดกว่าเนี่ยเวลาที่ตลาดเริ่ม pick up กลับขึ้นมาเนี่ยนะครับจะ ถ้าเราเลือกเหรียญได้ถูกตัวเนี่ย
ครับ
อาจจะได้รับผลตอบแทนที่สูงกว่าถ้าตลาดทั้งหมดเริ่มกลับมาดีขึ้น
อืม ครับ
นะครับ
ดังนั้นอยากให้คุณเอกแนะนำเลยฮะ ตอนนี้กลยุทธ์เนี่ยมันควรที่จะต้องใช้กลยุทธ์ยังไงดีในช่วงนี้ฮะ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวไปดูที่หน้าจอกันเลยนะครับ
ครับ
หน้าจอของเราโอเคอันนี้เป็นภาพกราฟของตัว
อืม
Bitcoin นะครับจะสังเกตว่า
ครับ
มันขึ้นไปทดสอบแนวต้านเนาะตรงนี้ที่ที่เราเคยเคยคุยกันนะครับแนวต้านตรงเส้นสีขาวๆนี่ครับเป็นจุดที่เป็นแนวต้านใหญ่มากๆเลยนะครับ ในเชิงกลยุทธ์จะวางแบบนี้ครับสมมติสำหรับตัว Bitcoin ก่อนนะนะครับตรงนี้เป็นจุดต่ำสุดล่าสุดที่มันเคยเกิดขึ้นจะอยู่สักในกรอบประมาณ
ครับ
สามหมื่นสองพัน ถึง สามหมื่นสามพัน บวกลบนะครับ
อืม
ในเชิงการตีความคือถ้าราคามันลงมาแล้วเนี่ยมันไม่ทำจุดต่ำสุดใหม่หรือไม่ทำนิวโลอันนี้ถึงจะน่าสนใจ
ครับ อืม
เราอาจจะหาจังหวะรอให้ราคามันเริ่มมีการฟอร์มตัวนะครับแล้วก็มีเริ่มมีสัญญาณที่ดีกลับมาอันนี้ถึงจะเอ่อจะพิจจะจะเอามาวิเคราะห์ใหม่ว่าจะน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ถ้าสมมติว่าในช่วงที่ทุกเหรียญเป็นตลาดขาลงแบบนี้ครับแล้วเราอยากจะหาเหรียญที่ดูแข็งแกร่งกว่าเพื่อนอ่าเราจะต้อง
ครับ อืม ครับ อา perform ได้ดีกว่าตลาดหน่อย
ดีกว่าอ่าใช่ถ้าตลาดมันเริ่มที่จะ pick up กลับขึ้นมาแล้วเนี่ยกลุ่มเนี้ยมีโอกาสที่จะ อาจจะขึ้นได้มากกว่านะครับเพราะว่าในช่วงเลวร้ายเนาะทุกคนถูกเทขายหมดเนี่ยกลุ่มเนี้ยลงช้ากว่าเพื่อนในช่วงที่ตลาดพลิกกลับมาเนี่ยเขาอาจจะมีปัจจัยบวกแฝงอยู่ก็ได้นะครับ
ครับ อืม อืม
ก็จากที่ไปทำการบ้านดูครับผมอ้างอิงตามแบบในเชิงของของเทคนิคนะครับ
ครับ
ไอ้พวกตัวสีเส้นสีขาวๆม่วงๆพวกนี้ครับมันเป็นเส้นค่าเฉลี่ยของของตัวราคามันนะครับ ในตอนที่ ทุกเหรียญเนี่ยลงหมดราคามันจะห่างจากเส้นค่าเฉลี่ยเยอะมากนะ
ครับ
ตัวประมาณ ห้าหก ตัวนี้ครับเป็นตัวที่ยังคลอเคลียร์อยู่แถวๆเส้นค่าเฉลี่ย
อา
อ่าก็แปลว่า
ยัง perform ได้ดีอยู่นะ
ยัง perform ได้อยู่ยังยังดูยังดูแข็งแกร่งกว่าเพื่อนนะครับแต่ว่าถ้าตลาดเริ่มพลิกกลับมากลุ่มนี้อาจจะมีแนวโน้มที่จะกลับเร็วมันเป็น concept ที่เราใช้ในการคัดหุ้นนี่แหละในช่วงหุ้นตลาดขาลงพวกนี้นะครับที่ไปเห็นมาก็จะมี
อืม
เอ แวค อะไรพวกนี้นะครับ เอ่อแล้วก็จะมีพวกตัว เค เอ็น ซี มานาอย่างอย่างมานาเนี่ยก็เป็นตัวเกี่ยวกับตัว Metaverse ตัวหนึ่งที่ที่ชัดเจนมากนะครับ
ครับผม โอ้ ตัวนี้คนก็สนใจเยอะเหมือนกันนะครับเออ
ใช่ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ซิกอะไรเงี้ยซิกก็เป็นเหรียญโปรเจกต์ของของคนไทยนะครับของคนหมูหมูอุกบีนะครับแล้วก็
ครับ
เอ็กซ์ อาร์ พี ก็ยังเหมือนเหมือนยังดูแข็งแกร่งอยู่นะครับแต่ที่น่าสนใจก็คือว่าตัวทองคำ
อืม
อ่าบางทีเราอย่าอย่าไปฝืนเทรนเนาะถ้าตลาดเป็นขาลงแล้วเรายังจะอยากจะแบบ ขอหน่อย อยากอยากจะซื้อจังเลยอะไรเงี้ยเราอาจจะต้องซื้อสินทรัพย์ที่มันน่าสนใจก็ได้อย่างทองคำเนี่ยขึ้นมามาพอสมควร
ครับ
อย่างที่ Zipmex เองอะครับก็มีเกี่ยวกับพวกทองคำดิจิตอลเนี่ยมีถึง สอง เหรียญ
อืม
นะครับให้เราสามารถเข้าไปทำการศึกษาค้นคว้านะครับอีกตัวหนึ่งชื่อ
ครับ
X Bullion นะครับอีกตัวหนึ่งชื่อชื่อ Gogo นะครับ
อืม
อ่าก็เป็นทองคำดิจิตอลตัวหนึ่ง
ครับ
นะครับก็ก็ถือว่าเป็นเอ่อ เป็นตัวที่ราคาอ้างอิงคล้ายๆกับราคาทองคำโลกเลย
เออคือคือตัวเหรียญทองคำเนี่ยเขาจะเคลื่อนไหวไปสอดคล้องกับราคาแบบ
นะครับ
Gold Spot หรือว่าทองโลกไหมคุณเอก
ใช่ครับใช่ครับเป็นในทิศทางเดียวกันแต่ราคาอาจจะมีการแตกต่างกันบ้าง
อืม
แล้วแต่บางช่วงเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมมองว่า ถ้าทิศทางหลักหรือทิศทางลมอ่ะยังยังเป็นขาลงง่ายสุดเลยถ้าจะปลอดภัยที่สุดก็คือว่าเราเลือกสินทรัพย์ที่ดูแข็งแกร่งกว่ายกตัวอย่างเช่น safe haven อย่างทองคำเพราะตอนนี้ความกดดันนี่คือเยอะจริงๆนะครับจาก
ครับ อืม
จากหลายอย่างนะครับหรือถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็อาจจะใช้วิธีการถือเงินสดก็ได้อ่าอย่างใน Zipmex ก็จะมีตัวที่เป็นพวก stable coin
ครับ
อย่าง ยู เอส ดี ซี หรือ ยู เอส ดี ที พวกเนี้ยนะครับระหว่างที่เราถือครองอยู่เนี่ยครับมันก็จะมี
อืม
พวกโปรแกรมที่ชื่อว่า ZipUp ZipLock เหมือนเป็นแคมเปญตัวหนึ่งระหว่างที่ถือเนี่ยเขาก็จะ
อืม
คล้ายๆกับว่าจะได้รับโบนัสเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยเข้าตัว
ครับ
wallet อยู่ตลอดเวลาก็ถือว่าเป็น
อืม คือมันก็จะมีโบนัสเติมให้กับเราเหมือนเป็นดอกเบี้ยฝากแบงก์อะ
คล้ายๆอย่างนั้นนะครับถ้าถ้าพูดได้เห็นภาพง่ายที่สุดครับก็ก็ถือว่าเป็นการที่เราได้
อืม ครับ
return ในช่วงที่ตลาดเป็นขาลงอ่ามันยังมีเงินเข้ากระเป๋าอยู่ตลอดเวลาก็ก็ทำให้เราเลือกที่จะรอได้นะครับในช่วงที่ถ้าตลาดกลับมาเราถึงค่อยค่อยสวิตช์อ่าเข้าไปสินทรัพย์เสี่ยงอีกครั้งหนึ่งก็ก็
อืม ครับผม
ก็ไม่สายครับ
อืมก็คือ wait and see ไปก่อนก็ได้ถ้าใครแบบอยากให้ปลอดภัยไว้ก่อนแต่อย่างที่คุณเอกแนะนำว่ามันก็ยังมีตัวที่พอว่ายัง
อ่า
perform ไม่ดีกว่าตลาดแต่ก็รอวันว่าถ้าตลาดมันกลับมาเป็นขาขึ้นเนี่ยมันก็มีแนวโน้มที่ว่าเขาก็น่าจะวิ่งได้ดีคือตัวพวกนี้ถ้าจะซื้อตั้งแต่ตอนนี้ซื้อได้ไหมคุณเอกอย่างมานะหรืออะไรพวกนี้ฮะ
จริง จริงๆถ้าถ้าเป็นเป็นสไตล์ส่วนตัวของผมเนี่ยผมจะค่อนข้าง
อืม
conservative หน่อยนะ
ครับ
ก็ถ้าไม่มีสัญญาณที่น่าสนใจจริงๆชัดเจนจริงๆอะไรเงี้ยอาจจะเลือกที่จะ wait and see ก่อนนะครับ
อืม
แต่ขึ้นอยู่กับสไตล์คนด้วย
ครับ
ว่าถ้าสมมติบางคนลงทุนระยะยาวหน่อยอะไรเงี้ยอาจจะมีแผนอยู่แล้วเช่นอาจจะ ดี ซี เอ ในทุกๆเดือนที่เขาวางแผนเอาไว้นะครับถ้าถึงถึงช่วงจังหวะเวลาเนี่ยเราก็ต้องทำตามแผนทำตามระบบแต่โดยส่วนตัวผมเนี่ยจะเลือกที่จะรอก่อนรอให้มันมีสัญญาณที่แข็งแกร่งก่อนแล้วค่อยแล้วค่อยน่าสนใจนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้อยากให้ทุกคนทำการบ้านให้หนักนะอย่าเพิ่งแบบว่าพอแดงก็แบบปิดจอแล้วไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำการบ้านเยอะๆเวลาที่ตลาดมัน
อืม ครับ อืม อืม ครับ
pick up กลับมาเนี่ยเราจะได้ไม่ไม่เซอร์ไพรส์ไม่ตกใจแล้วก็สามารถเอ่อ
อืม
take action ได้ทันต่อเหตุการณ์นะครับ
ครับส่วนตัวนี้ผมเชื่อเลยนะฮะยิ่งช่วงที่ตลาดลงหนักเนี่ยยิ่งต้องติดตามตลาดอย่างใกล้ชิดเลยไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวหนักกว่าเดิมนะอาการเราหนักโคม่าเลยนะครับวันนี้ขอบพระคุณคุณเอกนะครับขอบพระคุณครับ
ใช่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ